ติดฟิล์มแล้วแต่ยังเอาแดดไม่อยู่ค่ะ วันนี้ทางร้านได้มาติดตั้งงานสกายไลท์มอเตอร์อีกงานนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มแล้วแต่แดดบ้านเราไม่ปราณีใคร การทำสกายไลท์ห้องกระจกนอกจากจะช่วยเรื่องแสงแดดเข้าบ้าน ความร้อนยังช่วยประหยัดไฟลดการทำงานของแอร์ด้วยนะคะ อุปกรณ์สกายไลท์ทางร้านอบสีขาวให้ใกล้เคียงกับสีเฟรมกระจก เวลาเปิดปิดม่านจะดูกลมกลืนไปกับห้อง ซึ่งทางร้านให้ความสำคัญมากนะคะ ม่านที่ทำต้องใช้งานได้ดีแล้วก็ต้องสวยงามด้วย วันนี้หน้างานที่ติดตั้งกว้าง สี่เมตรหกสิบ ลึก สองเมตรเก้าสิบ นะคะ ซึ่งหน้างานที่ลึกและกว้างประมาณนี้ เราจะต้องแบ่งมอเตอร์ออกเป็นสองตัว เพื่อไม่ให้มอเตอร์ทำงานหนักเกินไป และบนหลังคาต้องเคลียร์นะคะ ไม่มีการติดโคมไฟ จึงจะสามารถยึดอุปกรณ์สกายไลท์ได้ค่ะ ทางร้านยินดีแนะนำและช่วยลูกค้าออกแบบงานม่านทุกชนิดนะคะ